สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมีชาเขียวชามะนาวชาเย็นนมชมพูนมสดโกโก้กาแฟ หรือว่าเมนูโซดาเราก็มีนะครับมีเป็นมะนาวน้ำผึ้งโซดาแล้วก็แดงโซดาแล้วก็ลิ้นจี่โซดาครับเชิญโบกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับ
อ่ะอยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจ ไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่ มันจนเธอคงรับไม่ได้ แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบาย เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยันแปดโมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมีชาเขียวชามะนาวชาเย็นนมชมพูนมสดโกโก้กาแฟ หรือว่าเมนูโซดาเราก็มีนะครับมีเป็นมะนาวน้ำผึ้งโซดาแล้วก็แดงโซดาแล้วก็ลิ้นจี่โซดาครับเชิญโบกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับ
เราดูออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งผักใสให้ฉันออกไปก่อนบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่าความรักพี่ยัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมีชาเขียวชามะนาวชาเย็นนมชมพูนมสดโกโก้กาแฟ หรือว่าเมนูโซดาเราก็มีนะครับมีเป็นมะนาวน้ำผึ้งโซดาแล้วก็แดงโซดาแล้วก็ลิ้นจี่โซดาครับเชิญโบกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับ
แต่ขาวคนไหนก็ทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมีชาเขียวชามะนาวชาเย็นนมชมพูนมสดโกโก้กาแฟ หรือว่าเมนูโซดาเราก็มีนะครับมีเป็นมะนาวน้ำผึ้งโซดาแล้วก็แดงโซดาแล้วก็ลิ้นจี่โซดาครับเชิญโบกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับ
พอเราดูเรามาแล้วเอาเราเขาแล้วน่าละเจ้าชู้ทำลงไปแล้วก็เราใจละไม่แล้วรู้อ่ะก็เลยเอาละเขาละมาละแข่งคู่แต่สุดท้ายแล้วฉันกลายเป็นชู้เขาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งผักใสให้ฉันออกไปก่อนเขาได้ฉันแล้วเขาเปิดแอดแลดฉันยังยืนดูแดดยันแปดโมงเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมีชาเขียวชามะนาวชาเย็นนมชมพูนมสดโกโก้กาแฟ หรือว่าเมนูโซดาเราก็มีนะครับมีเป็นมะนาวน้ำผึ้งโซดาแล้วก็แดงโซดาแล้วก็ลิ้นจี่โซดาครับเชิญโบกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับ
โอ้โห